ต่างของสินค้าเราจากผลิตภัณฑ์ขอมอบให้เมืองทองครับ เพราะเรากองเชียร์มิตรภาพที่ดีต่อกัน ไปที่ไหนเราก็สร้างมิตรภาพที่ดีครับให้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเฮียก็ไปมอบต่อให้เมืองทองอะนะอ่าครับ
ถ้ามีของที่ระลึกก็ฝากผมผมก็จะไปเป็นที่ระลึกครับ
ผ้าขาวม้าจากไหนครับ
ออกจากที่บ้านครับของที่นี่ก็ทอมาเองครับ
อะอำเภออะไรยังไงพี่
อำเภอนี่จะเป็นอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษหมดเป็นลายที่ก็จะมีเป็นการที่แบบว่าเรามา
อ๋อ เขาเรียกว่าโอท็อปป่ะพี่
ฮะ
OTOP ไหมสินค้าโอท็อปป่ะอ่า
โอท็อปครับโอท็อปจะผูกแล้วเราก็จะเป็นสิ่งที่ดีฮะก็คือการมาเยือนบ้านของทีมเยือนหรืออะไรเนี่ยมันเป็นการให้เกียรติกันครับผูกผ้าขาวม้าคาดเอวแต่ผมไม่มีเวลาที่มาผูกพอดีนั่งเชียร์บอลอยู่ข้างบนครับแต่ก็เป็นกองเชียร์และตั้งใจมามอบครับ
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ เป็นไงพี่ ดูศรีสะเกษบอลศรีสะเกษมากี่ปีแล้ว
โอ้ดูบอลศรีสะเกษก็ก็ดูมาหลายปีแล้วครับผมยังจะรัดทั้งเชียร์ทั้งอะไรทั้งกองเชียร์อะไรเนี่ย
ครับ อ๋อ
เราเชียร์เพื่อมิตรภาพเพื่อสนุกสนานเพื่อทุกคนมีสิ่งที่ดี
พี่หันนิดนึงอย่างนิดนึงโอเค
นะครับครับ
ถามนิดนึงไม่มีศรีสะเกษ เอฟ ซี แล้วพี่พี่รู้สึกไง
ไม่เราไม่มีศรีสะเกษ เอฟ ซี มันก็เป็นไป
กูปีอันตรายนี่ไม่มีแล้วนะ
ก็มีกูปียังอยู่นี่ครับ
อ่ามีในเสื้อนะ
นี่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 ครับ กูปียังอยู่นี่ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับยังอยู่ในลายเสื้อครับ
อ๋อรู้สึกไงพี่ถ้าไม่มีศรีสะเกษ เอฟ ซี แล้ว
ก็ไม่เป็นไปมันเป็นไปของทางเขากฎธรรมชาติเราก็ต้องทำตามธรรมชาติไปนะเราก็จะเชียร์ต่อไปเรายังมีทีมที่เรารักอยู่อีกเพราะศรีสะเกษเป็นเมืองกีฬาแล้ว
อืม อืม
ก็จะมีฟุตบอลต่อไปครับ
โอเค